ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาภาคนโปเลียนเปิดไม่ติดนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ตามข่าวนะครับ เกม Total War Napoleon ตอนนี้มันมีปัญหากับ CPU Intel Gen 12 ขึ้นไปนะครับ เป็นหมดเลยทั้ง Gen 12 และ Gen 13 และคิดว่า Gen 14 หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นด้วย ปัญหาก็คือ นี่ครับ เปิดเกมไม่ได้ครับ เนี่ยกดไปแล้วมันขึ้นกำลังเปิดใช้งานครับ แล้วสักพักมันก็ดับลงไปเลย ซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาเรื่องสถาปัตยกรรมของ CPU ครับ รุ่นมันไม่รองรับรุ่นใหม่ ก็เราคงจะหวังให้ CA แก้ไม่ได้ครับเรื่องนี้เพราะว่าตัวเกมก็เลิก support มาเป็น 10 ปีแล้วนะ แต่ว่ามันมีนัก mod คนหนึ่งครับ เขาได้ออก patch ขึ้นมาให้เราให้โหลดไปใช้งานกันฟรี patch ตัวเนี้ยจะแก้ปัญหาเรื่องตัว CPU Intel ที่กำลังประสบพบเจออยู่ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนว่าจะลง patch ยังไงนะ อันดับแรกก็คือ ให้คุณเปิดไปที่หน้าเว็บ GitHub ครับผม ที่เขาเอาตัวไฟล์ patch มาปล่อยให้ดาวน์โหลดกันที่นี่นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้แล้วครับ เดี๋ยวไปลองไปกดดูได้ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมี 2 กระทู้ที่เขาได้ลงไว้ อันนี้จะเป็น patch 1.0 ก็คือเวอร์ชันแรกที่เขาปล่อยมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ครับ ซึ่งเราจะไม่เอาตัวนี้เพราะว่ามันเก่าแล้ว ให้ดูอันที่ 2 ครับ ที่เขาปล่อยเมื่อเดือนมีนา อันนี้จะเป็น patch 2.0 ที่เขาบอกว่าเขาแก้ multiplayer แล้ว แต่ว่าจริง ๆ มันยังแก้ไม่ได้นะ เนี่ย ให้เรากดที่ Asset ครับ ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ Napoleon Patch v2.exe อันนี้ครับ กดเข้าไป กดปุ๊บ แล้วก็เซฟเลยครับผม โอเค เซฟแล้ว เนี่ย เซฟมา มันจะเป็นไอคอนเกมเลยครับ แล้วก็ชื่อเป็น patch v2 ตามนี้ ทีนี้เราจะมันไปใช้ อันดับแรกคือเราต้องหาโฟลเดอร์ที่ติดตั้งเกมนโปเลียนก่อนครับ วิธีการหาก็คือให้เปิดโปรแกรม Steam ขึ้นมาครับ แล้วก็คลิกขวาที่ไอคอนเกมตรงนี้นะ ไปที่จัดการ แล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเด้งมาที่หน้าโฟลเดอร์ติดตั้งเกมแล้วครับ ที่เราต้องทำก็คือลบตัว launcher มันอันนี้ที่เป็นเขียนว่านโปเลียน ลบทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เราโหลดมาทำการเปลี่ยนชื่อเป็นนโปเลียนให้เหมือนตัวที่ลบไป แล้วก็ Copy ครับผม ไปวางไว้ในโฟลเดอร์ติดตั้งเกม นี่ ก็จะมาแทนของเดิมที่เราลบไปครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวมาดูกัน เข้าเกมได้ไหมปึ๊บ เรียบร้อย เข้าเกมได้แล้วนะครับ นี่แค่นี้ คุณก็จะสามารถเล่นภาคนโปเลียนบน CPU Intel รุ่นใหม่ๆได้แล้ว เนี่ยสามารถเล่นได้หมดเลยครับ ทั้งแคมเปญไหนก็เล่นได้ Coalition Peninsula ได้หมด แต่ปัญหาก็คือ มันไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ เนี่ยถ้าคุณมาดูโหมดออนไลน์โหมด multiplayer เนี่ย มันจะขึ้นว่าเกมคุณอ่ะเป็นคนละเวอร์ชั่นกับของคนอื่น คุณก็จะเล่นไม่ได้เลยครับ ก็เล่นได้แค่ตัวแคมเปญ single player นะ คนเดียว อันนี้ไม่รู้เขาจะแก้ไอคนทำ patch มันจะแก้เพิ่มด้วยแต่เขาบอกเห็นพยายามลองแล้วบอกมันก็ยังไม่ได้อยู่ดี ก็คงน่าจะทำใจครับผมไปเราก็กลับมาเล่นภาคนโปเลียนกันเถอะ <laughs> ปึ๊บ โอเค ตามนี้ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเหมือนในตัว patch เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการปรับหน้าจอ เช่นปรับ full screen หรือว่าปรับเป็น Windows Mode นะครับ วิธีแก้ก็คือ อันนี้ผมบอกเสริมไว้นะ เข้าไปที่ App Data ครับ เปิดใหม่ตัว This PC ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ App Data อย่างนี้ มีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์จ่าหัวแล้วก็ปิดท้ายนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Creative Assembly ตรงนี้ ไปที่โฟลเดอร์นโปเลียนครับ อันนี้ไปที่สคริปต์เนี่ยจะเห็น Preference Script อันนี้เปิดขึ้นมาเลยครับ แล้วก็หาคำว่า full screen GFX full screen อันนี้ครับผม มันเป็น true ใช่ไหม ตอนแรก คือถ้าเกิดคนที่เข้าเกมอะครับ บางคนอยากจะปรับเป็น Windows Mode อะมันจะปรับไม่ได้เลย เกมจะค้างไปเลย ให้เรามาปรับที่ตรงนี้ก่อนครับ รอบแรก เนี่ย ถ้ามัน true ก็คือมันเปิดโหมด full screen อยู่ เราอยากได้โหมด Windows แล้วก็ปรับเขียนใหม่ให้เป็น false ครับ ตามนี้ แค่นี้เกมก็จะเริ่มมาเป็น Windows Mode แล้ว แล้วคุณก็จะสามารถไปปรับในเกมได้แล้ว หลังจากนี้ปรับเป็น Windows แล้วว่าเป็น Full Screen ก็ได้ อันนี้บอกเสริมไว้นะครับ แล้วก็เซฟไปปุ๊บ ลองเปิดเกมใหม่ดู เมื่อกี้ผมปรับเป็น Full Screen นะ อันนี้ผมปรับเป็น Windows Mode แล้ว นี่ไง เปิดมาเป็น Windows แล้ว โอเค ก็น่าจะมีราวๆนี้นะครับ ก็ขอให้เล่นภาคนโปเลียนให้สนุกนะครับ
Sega.
สำหรับคนที่ติดปัญหานะ ทีนี้คุณก็กลับไปเล่นได้แล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ